สวัสดีครับ มิตรรักนักเสี่ยงโชค สำหรับ คลิปนี้ ผมมีแนวทาง สามตัวบนนะครับสามตัวบนแปดชุดตรงๆนะครับ นำมาฝาก เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อแนวเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ วิธีคิดหลักร้อยนะครับวิธีคิดหลักร้อย ผมก็จะใช้หลักสิบบนบวกกันสองครั้งนะครับบวกด้วย หลักหน่วยบนนะครับ บวกด้วย หลักหน่วยล่างและบวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับบวกเลขห้าคงที่ครับผลลัพธ์นับเพิ่มสองแต้มนะครับสูตรหลักร้อยนะครับสูตรหลักร้อย สำหรับสูตรหลักสิบนะครับผมก็ใช้ หลักร้อย หลักสิบนะครับ หลักสิบบนผมใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่างนะครับและบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกด้วย เลขหนึ่งคงที่ผลลัพธ์นับเพิ่มสามแต้มนะครับก็ได้หลักสิบสองตัวนะครับ เดินหลักสิบสองตัว ส่วน วิธีคิดหลักหน่วยนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยบนสองครั้งบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับและบวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับผลลัพธ์นับเพิ่มสี่แต้มนะครับเราก็จะได้ หลักหน่วยเด่นหลักหน่วยบนสองตัวนะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหกตุลานะครับหลักร้อย เราได้ศูนย์สองนะครับหลักสิบเราได้ห้าแปดนะครับหลักหน่วยเราได้เจ็ดหนึ่ง ก็มาจับคู่นะครับ จับคู่ ได้แปดคู่นะครับ ก็มีศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ดนะครับศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง สองห้าเจ็ด สองห้าหนึ่งนะครับ สองแปดเจ็ด สองแปดหนึ่งนะครับผล ของงวดวันที่สิบหกตุลา เลขที่ออกคือศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ก็เข้านี่นะครับศูนย์ห้าหนึ่ง เข้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับ ส่วนงวดถัดไปนะครับงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หนึ่งพฤศจิกาหลักร้อยเราได้สองสี่ครับ หลักหน่วยเราได้ศูนย์สามนะครับอ่ะหลักสิบเราได้ศูนย์สามนะครับหลักหน่วยเราได้สี่แปดนะครับ เรามาจับคู่นะครับจับชุดไว้สองศูนย์สี่ สองสามสี่นะครับสี่ศูนย์สี่ สี่สามสี่ สองศูนย์แปด สองสามแปดนะครับอ่าสี่ศูนย์แปด สี่สามแปดนะครับ ผล ของ งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกาเลขที่ออกคือ ห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่นะครับนี่นะครับเข้าสี่ศูนย์สี่นะครับ สี่หลักร้อยศูนย์หลักสิบสี่หลักหน่วยนะครับ ไปดูงวด ไปนะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับหลักร้อย ได้สี่หกนะครับ หลักสิบได้หกเก้านะครับ หลักหน่วยได้เจ็ดหนึ่งนะครับ เรามาจับคู่จับชุดสามตัวตรงได้แปดชุดนะครับ สี่หกเจ็ดสี่หกหนึ่งสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าหนึ่งนะครับหกหกเจ็ดหกหกหนึ่งนะครับหกเก้าเจ็ดหกเก้าหนึ่งนะครับ ผลเลขที่ออกคือ เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งนะครับอ่านี่นะครับเข้าหกหกหนึ่งนะครับเข้าหกหกหนึ่ง หลักร้อยเลขหกหลักสิบเลขหกหลักหน่วยเลขหนึ่งนะครับ สถิติเข้ามา สามงวดนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมจะเป็นงวดที่สี่นะครับถ้าเข้านะครับถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับ เราก็ต้อง เอาไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับเอาไปลุ้นพร้อมกัน นะครับ สำหรับหลักร้อยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ เราได้ศูนย์สองนะครับ หลักสิบเราได้หกเก้านะครับ หลักหน่วยเราได้หนึ่งห้านะครับ จับชุดไว้แปดชุดนะครับ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกห้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับ และสองหกหนึ่ง สองหกห้าสองเก้าหนึ่งสองเก้าห้านะครับ ก็จะได้สามตัวบนแปดชุดตรงๆนะครับสำหรับงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับก็ถ้าชอบก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับเอาเอาลองไปลุ้นดู อาจจะมีเลขที่ตรงใจนะครับ คลิปนี้ก็ ไปกันแบบสั้นๆนะครับเอา สูตรเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้น เพื่อจะเดินต่อนะครับ อาจจะเดินต่อหรือจะเก็บสูตรไว้ ดูแต่ละสูตรนะครับดูแต่ละสูตรว่า สูตรไหนมันเดินนะครับหลักไหนมันเดินต่อก็เก็บไปไว้ใช้ในงวดหน้างวดถัดไปนะครับ วิธีคิด ของหลักร้อยก็คือ ใช้หลักสิบบนบวกกันสองครั้ง และใช้ บวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกด้วยเลขห้าคงที่นะครับผลลัพธ์นับเพิ่มสองแต้มนะครับนี่คือสูตรหลักร้อยนะครับ ส่วนสูตรหลักสิบก็คือใช้หลักร้อยบน บวก หลักหน่วยล่างนะครับบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ผลลัพธ์นับเพิ่มสามแต้มนะครับนี่คือหลักสูตรของหลักสิบนะครับสูตรของหลักสิบ ส่วนสูตรของหลักหน่วยนะครับก็ใช้หลักแสนบวก หลักร้อยบนสองครั้งนะครับและบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับบวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์นับเพิ่มสี่แต้ม นะครับสำหรับสูตรหลักหน่วย ก็เก็บไว้คิดไว้คำนวณดูนะครับหลังหวยออกแล้วก็ ค่อยกลับมาดูที่คลิปนี้ใหม่อีกทีก็ได้นะครับ ว่าเลขมันสูตรไหนมันเดินต่อหรือว่าจะเดินต่อทั้งสามสูตรนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง หวยไทยพายแก้วด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ